สวัสดีแฟนๆ ฟุตบอลทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์เจาะลึกของเราในวันนี้ค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลสิงห์บลูทั่วโลกต้องช็อกไปตามๆกัน เมื่อเชลซีเปิดบ้านพ่ายให้กับทีมน้องใหม่ฟอร์มแรงอย่างซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง บรรยากาศหลังจบเกมเต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียงโห่ดังกึกก้องไปทั่วสนาม สะท้อนความเจ็บปวดของการเสียประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีบาปที่ดับความหวังในการเก็บสามแต้มสำคัญไปอย่างสิ้นเชิง เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงทุกแง่มุมของค่ำคืนฝันร้ายครั้งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของการต่อสู้กันเชิงแท็กติก ที่ทีมรองบอลอย่างซันเดอร์แลนด์ใช้ระเบียบวินัย และความเฉียบขาดสั่งสอนยักษ์ใหญ่ที่ร่ำรวยแต่ยังอ่อนเชิงแท็กติก เราจะไล่เรียงตั้งแต่ลำดับเหตุการณ์สำคัญในสนาม การวิเคราะห์แท็กติกที่ถูกตั้งคำถาม ผลกระทบที่ตามมาและภาพอนาคตของทั้งสองสโมสร คำถามสำคัญที่ดังก้องอยู่ในใจแฟนบอลก็คือ เกิดอะไรขึ้นกับเชลซีของเอนโซ มาเรสกา และความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือสัญญาณเตือนถึงวิกฤตที่กำลังจะมาเยือน เราจะพาไปหาคำตอบในทุกประเด็นอย่างละเอียด ตามผมมาเลยครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมผลการแข่งขันถึงออกมาน่าผิดหวังเช่นนี้ เราต้องย้อนกลับไปไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในสนาม ซึ่งเต็มไปด้วยจุดเปลี่ยนที่ส่งผลต่อโมเมนตัมและผลลัพธ์ของเกมโดยตรง นาทีที่ สี่ ประกายความหวังแรก เมื่อเกมเริ่มต้นได้อย่างสวยหรูสำหรับเจ้าบ้าน เมื่อเปโดรเนโตจ่ายบอลทะลุช่องให้อเลฮันโดร กานาโช ลากเข้าไปยิงด้วยซ้าย ลอดขาผู้รักษาประตูตรงตะข่าย เป็นประตูแรกของเขากับสโมสร และส่งให้เชลซีขึ้นนำอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอล นาทีที่ ยี่สิบสอง สัญญาณเตือนจากลูกทุ่มไกล ความสุขอยู่ได้ไม่นานเมื่อซันเดอร์แลนด์มาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่เชลซีไม่สามารถรับมือกับลูกทุ่มไกลของนอร์ดี้มูกิเอเล่ได้ บอลคลุกคลิกในเขตโทษก่อนที่วิลสันอิซิดอร์จะฉวยโอกาสยิงเข้าไป ถือเป็นสัญญาณเตือนถึงจุดอ่อนในเกมรับที่ยังแก้ไม่หายของเชลซี ช่วงเวลาที่เหลือเกมรุกที่ตีบตัน แม้เชลซีจะครองบอลได้มากกว่าตามสไตล์ของมาเรสกาแต่กลับกลายเป็นการครองบอลที่ไร้ความหมาย พวกเขาไม่สามารถสร้างโอกาสที่ชัดเจนได้เลย เมื่อขาดโคพาเมอร์ไป เกมรุกก็ดูไร้จินตนาการและถูกกักขังอยู่ในปลอกแขนทางแท็กติกของซันเดอร์แลนด์ที่ตั้งรับในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง อย่างมีวินัย นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ประตูชัยดับฝัน ในขณะที่เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ซันเดอร์แลนด์กลับสร้างฝันร้ายให้เจ้าถิ่นจากจังหวะสวนกลับเร็ว บอลยาวถูกทิ้งมาให้เบรอัน บรอบบี้กองหน้าตัวสำรองพักบอลไว้ได้ ก่อนจะจ่ายคืนให้เคมส์ดีนทาวบี้ที่วิ่งเติมขึ้นมายิงเล่นทางเข้าไปอย่างเยือกเย็น เสียงในสนามเงียบกริบ มีแต่เสียงเฮสุดขีดของแฟนบอลทีมเยือนที่ดังสนั่น ลำดับเหตุการณ์ในสนามเป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่แฟนบอลและนักวิเคราะห์ให้ความสนใจมากกว่าคือทำไมมันถึงเกิดขึ้น ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันในหัวข้อถัดไป ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ไม่ได้เกิดจากโชคร้ายเพียงอย่างเดียว แต่มีปัจจัยซ่อนอยู่มากมาย ทั้งในแง่ของแท็กติกผู้จัดการทีม ฟอร์มการเล่นของนักเตะรายบุคคล ไปจนถึงความยอดเยี่ยมของคู่แข่งที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี เอนโซ มาเรสกาตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนักหลังจบเกม สไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอลแต่ขาดความเฉียบคม ถูกตั้งคำถามอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมขาดจอมทัพอย่างโคพาเมอร์ไป เกมรุกของเชลซีกลายเป็นการส่งบอลไปมาที่ไร้จุดหมายและคาดเดาได้ง่าย แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการตัดสินใจเปลี่ยนตัวในนาทีที่ เจ็ดสิบหก โดยการถอดจอร์จ อาเชมปอง แบ็กดาวรุ่งที่กำลังเล่นได้ดีออก แล้วส่งโทซิน อาดาราโบโยกองหลังมากประสบการณ์ลงมาแทน แฟนบอลจำนวนมากมองว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การเสียประตูชัยโดยตรง ในจังหวะนั้นโทซินกลับปล่อยให้กองหน้าซันเดอร์แลนด์ครองบอลในเขตโทษได้อย่างง่ายดาย โดยไม่พยายามเข้าสกัดทำให้คู่แข่งมีเวลาจ่ายบอลให้เพื่อนยิงประตูชัยไปอย่างเลือดเย็น หลังเกมมาเรสกาออกมายอมรับว่าทีมของเขาทำได้ไม่ดีพอ เราทำได้ไม่ดีพอ เมื่อคุณชนะไม่ได้คุณก็ไม่ควรแพ้ ในทางกลับกันแอชลีย์วิลเลียมส์อดีตกัปตันทีมชาติเวลส์ได้ออกมาชื่นชมแท็กติกของซันเดอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของเรจิส ลาบริสอย่างมากโดยชี้ว่า พวกเขาครองเกมโดยไม่มีบอลด้วยแผนการเล่นในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง อย่างมีวินัยมีการ pressing เร็ว ตั้งแต่แดนบนทำให้เชลซีเล่นไม่ถนัด ที่น่าสนใจคือซันเดอร์แลนด์ยังใช้ประโยชน์จากอาวุธลับอย่างลูกทุ่มไกลของนอร์ดี้มูคิเอเล่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนนำมาซึ่งประตูตีเสมอ และนี่คือช่วงเวลาแห่งความย้อนแย้งเพราะมาเรสกาผู้ซึ่งเมินแท็กติกการทุ่มไกลก่อนเกม กลับต้องมาเห็นทีมของตัวเอง พังทลายลงโดยอาวุธที่เขาดูแคลน ประเด็นดราม่าสุดท้ายคือประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบสาม ที่ถูกตั้งคำถามถึงความถูกต้อง โดยคีธแฮกเก็ตอดีตผู้ตัดสิน Premier League ชื่อดังได้แสดงความคิดเห็นว่า ประตูนี้ควรถูกยกเลิกโดยชี้ว่ามีผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า และอยู่ในลายการมองเห็นของผู้รักษาประตู ซึ่งเข้าข่ายรบกวนการเล่น ในความเห็นของผมผู้เล่นซันเดอร์แลนด์ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าส่งผลกระทบต่อผู้รักษาประตูเชลซี และประตูนี้ควรถูกยกเลิก ผมประหลาดใจที่ผู้ตัดสินไม่ถูกเรียกให้ไปดูจอภาพข้างสนาม ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเสียสามแต้ม แต่มันได้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างและทิ้งคำถามไว้มากมาย ผลการแข่งขันนัดนี้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อทั้งสองทีม ไม่ใช่เรื่องของคะแนนแต่ยังรวมถึงโมเมนตัมและภาพรวมของฤดูกาลที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซันเดอร์แลนด์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่ สอง ของตาราง ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีที่สุดของทีมน้องใหม่นับตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยทีเดียว เชลซีพลาดโอกาสสำคัญในการขยับอันดับขึ้นไปอยู่ในโซนท็อป โฟร์ และต้องเผชิญกับความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นจากฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ สถิติหลังเกมได้ตอกย้ำถึงปัญหาที่น่าเป็นห่วงของเชลซี นั่นคือพวกเขาทำแต้มหล่นจากสถานการณ์ที่นำผู้แข่งไปแล้วถึง แปด คะแนนในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของ Premier League เท่ากับเบรนท์ฟอร์ด สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการรักษาสกอร์ และความเปราะบางในการปิดเกมอย่างชัดเจน เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ อนาคตของเชลซีในฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป จากผลการแข่งขันเพียงนัดเดียวทำให้เส้นทางในอนาคตอันใกล้ของทั้งสองสโมสรดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความฝัน อีกฝั่งหนึ่งต้องรีบกลับมาทบทวนตัวเองโดยด่วน เชลซีไม่มีเวลาให้ผิดหวังนานนัก เพราะพวกเขามีโปรแกรมสำคัญรออยู่ในศึก อี เอฟ แอล คัพรอบ สี่ ที่จะต้องบุกไปเยือนวูฟแฮมตันในวันพุธที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าพวกเขาจะสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้เร็วขนาดไหน ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันต่อครับ คุณคิดว่าเมเรสกาควรรับผิดชอบกับความพ่ายแพ้นี้มากแค่ไหน การเปลี่ยนตัวโทซินลงมาเป็นความผิดพลาดจริงหรือ และที่สำคัญที่สุดคุณยังเชื่อว่าเชลซีมีโอกาสลุ้นท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้อยู่หรือไม่ สำหรับซันเดอร์แลนด์แม้เป้าหมายหลักที่เรจิส เลบริสวางไว้จะยังคงเป็นการเก็บให้ครบ สี่สิบ แต้ม เพื่อการันตีการอยู่รอดบนลีกสูงสุด แต่ด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในปัจจุบันทำให้พวกเขากำลังโลดแล่นอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกและกลายเป็นทีมที่ทุกสโมสรต้องจับตามองอย่างไม่คลาดสายตา โดยสรุปแล้วเกมนี้คือบทเรียนราคาแพงสำหรับเชลซี ที่เผยให้เห็นถึงจุดอ่อน ทั้งในแง่แท็กติกและสมาธิ ขณะเดียวกันก็เป็นบทพิสูจน์ถึงแท็กติกที่ยอดเยี่ยมและจิตใจนักสู้ของซันเดอร์แลนด์ พร้อมกับทิ้งประเด็นเรื่อง วี เอ อาร์ ให้เป็นที่ถกเถียงกันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์ของเราครับ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ